สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้บน 21 ประตู save ไว้ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น 3 เด่น 4 ค่ะ 2 ตัว 30 37 38 40 47 48 33 44 88 34 3 ตัว 33 44 34 8 3 8 0 4 7 ค่ะ ต่อมาแอดอินซีเฒ่าค่ะ 3 ตัว 7 4 2 7 5 2 7 6 2 9 6 4 9 7 4 9 8 4 ค่ะ ต่อมาแอดตาค่ะ 2 ตัวบนมี 6 8 7 8 3 8 4 8 6 9 7 9 3 9 4 9 6 0 7 0 3 0 4 0 6 1 7 1 3 1 4 1 ค่ะ ต่อมาแอดตาค่ะ 3 ตัว 5 3 8 7 6 5 5 6 8 9 3 7 8 3 7 2 ตัว 3 8 3 7 6 5 6 8 7 5 ค่ะ ต่อมาแอด king ค่ะ 2 ตัวบนมี 5 8 5 9 5 2 4 8 4 9 4 2 ค่ะ ต่อมาแอดชินจังค่ะวิ่งให้เด่น 3 2 ตัว 3 5 3 ตัว 7 3 5 8 3 5 9 3 5 ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น 4 ค่ะ 2 ตัว 7 4 4 2 4 9 3 4 3 ตัว 2 7 4 9 4 2 3 7 4 วิ่งรองให้เด่น 9 2 ตัว 2 9 9 7 3 ตัว 7 2 9 ค่ะ ต่อมามะยมแดงนำโชคเขาวิ่งให้เด่น 9 2 ตัว 9 4 9 5 9 6 9 0 9 2 3 ตัว 9 9 2 4 9 2 ค่ะ ต่อมา 2 ตัวบนแอดเก้ค่ะมี 1 5 1 6 1 7 1 8 2 5 2 6 2 7 2 8 3 5 3 6 3 7 3 8 4 5 4 6 4 7 4 8 ค่ะ ต่อมาแอด jnet ค่ะ 3 ตัว 0 9 3 5 0 3 3 2 0 2 ตัว 9 0 9 3 3 0 5 0 3 5 3 2 2 0 ค่ะ ต่อมามังกรทะยานฟ้าค่ะวิ่งล่างให้เด่น 4 2 ตัวล่าง 4 0 4 1 4 2 4 3 4 6 4 7 5 0 5 2 5 6 8 7 7 0 9 6 ค่ะ ต่อมามังกรทะยานฟ้าค่ะวิ่งบนให้เด่น 4 3 ตัว 4 0 5 4 0 7 4 1 5 2 4 0 2 4 1 2 4 5 2 4 6 2 3 5 ค่ะ ต่อมาเลขสรุปค่ะ 2 ตัว 2 9 0 4 4 2 1 5 3 9 1 9 ค่ะ ต่อมาแอดกลมค่ะ เข้ามา 3 งวดแล้วค่ะ งวดนี้มี 43 46 40 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ